สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะ เดี๋ยวนี้เรามาชมพระเครื่องกันนะพี่นะทุกที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยวันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่า พระเครื่องส่วนมากแล้วนะฮะวันนี้ผมได้มาในส่วนมากจะเป็น งาแกะ เขี้ยวเสือนะฮะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่า งาที่ถูกแบบเก็บไว้เป็นอย่างดีเนี่ยเป็นยังไงนะวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า ผมจะไม่ได้ระบุว่าเป็นเกจิท่านไหนนะฮะถ้าผมไม่รู้นะเพราะว่า พวกเรื่องของงาพวกเรื่องอะไรเนี่ยมันเกินที่ผมจะรู้ว่าเป็นนะเป็นที่ไหนได้นะบางอย่างนะ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ท่านได้ชมนะว่ามีอะไรกันบ้างแต่ต้องบอกเลยว่าแต่ละชิ้นนั้น เขาเรียกว่าอะไร เบ้งเบ้งใหญ่ๆนะ เบ้งเบ้งใหญ่ๆอันนี้คืองานะฮะคืองา อันนี้คืองาแกะ นะ แกะเป็นเท้าเขาไม่เรียกไอ้พระพิฆเนศนะพระพิฆเนศ อันนี้เป็นพระพิฆเนศ เลี่ยมทองคำแท้นะฮะเลี่ยมทองคำแท้ทุกองค์นะฮะ บอกเลยนะฮะว่าเป็นเลี่ยมทองคำแท้เพราะว่าถามว่าทำไมผมถึงต้องย้ำว่าเป็นเลี่ยมทองคำแท้ และเป็นงาแท้ พี่ต้องนึกสภาพก่อนนะฮะผมซื้อพระมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่พระ ถ้าเกิดพระของผมเนี่ย ไม่ใช่งาแท้ แล้วก็ไม่ใช่ทองคำแท้ผมซื้อไม่ได้นะฮะเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมต้องซื้อโดยการจ่ายเงินเข้ามานะบางคนเอ้ยแท้ไหม งาแท้ไหมทองแท้ไหม ถ้าผม ดูแล้วไม่แท้เนี่ยผมซื้อมาไม่ได้เพราะว่า ถ้าไม่แท้สักชิ้นนี่อย่างนี้ก็เป็นหมื่นนะพี่นะอย่างนี้ก็เป็นหมื่นนะ พระพิฆเนศนะตัวใหญ่เลยนะตัวใหญ่ๆอันนี้พระพิฆเนศนี่ งาเนี่ยเขาไม่ได้หักนะแต่เป็นพิมพ์ของเขานะเป็นพิมพ์ของเขา ข้างนี้เขาจะมีงาข้างนี้งาจะหักนะ เป็นพิมพ์ของเขานะฮะ อย่างเงี้ยผมไม่ทราบเกจิอาจารย์นะไม่ทราบเกจิอาจารย์แต่พวกงาพวกอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าของทนสิทธิ์ของมีฤทธิ์ในตัวนะ อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ตีเป็นเกจินะแต่เป็นเกจิยุคเก่านะตีเป็นเกจิยุคเก่า วันนี้เสียงนกดังหน่อยนะเสียงนกดังหน่อย นี่นะแต่งาเนี่ยคือบอกเลยว่าชิ้นหนึ่ง ต้องมี 3-4 นิ้วหรือว่าประมาณฝ่ามือผมครึ่งฝ่ามือผมเลยนะฮะ นะเลี่ยมทองคำแท้ทุกใบนะเลี่ยมทองคำแท้ทุกใบ นำเสนอให้กับทุกท่านวันนี้วันจันทร์วันที่10 มีนาคมนะฮะ อันนี้เขาเรียก กุมารดูดลกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ งาทุกอันนะงาทุกอันทองแท้ทุกใบนะไม่ต้องห่วง บางคนจะซื้อเนี่ยกลัวไม่กลัวไม่ใช่งากลัวไม่ใช่ทองพี่ต้องพูด คนที่กลัวเนี่ยต้องเป็นผมนะเพราะว่าถ้าผมซื้อมาแล้วมันไม่ใช่งาไม่ใช่ทองนะผมเจ๊งเลยนะ แต่ด้วยประสบการณ์อะเรามองเรารู้เลยนะเรามองเราก็รู้เลยนะนี่นะ ชิ้นใหญ่ๆบอกเลยว่า สะใจสายสะสมมากนะ อันนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะท้าวเวสสุวรรณ เป็นงาแกะที่ค่อนข้างที่จะสวยนะแกะลึกแกะละเอียด ทองแท้ทุกใบนะฮะไม่ต้องห่วงทองแท้ทุกใบ จองได้นะฮะจองได้นะ นัดชำระได้นะแล้วก็ จองเนี่ย มัดจำ 40% นะครับผมนะมัดจำ 40% ของราคาพระ หลวงพ่อสุน อย่างเงี้ยรู้ เป็นหลวงพ่อสุน หนุมาน หลวงพ่อสุนอย่างเงี้ยรู้อยู่นะ ตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะ <coughs> ตัวใหญ่นะ 2,000 3,000ไม่มีนะครับพี่นะผมบอกก่อนนะรายการพวกนี้นะฮะบางคนจะมา ถามเล่นๆนะ อันนี้คือบิ๊กเลยนะอันนี้คือบิ๊กเลย งานหนาๆนะฮะงานหนาๆไม่มีพูดเล่นนะฮะงานหนาๆเลย อันนี้เหมือนเป็น หนุมานเชิญธงแต่เหมือนมีหนุมานสองตัวนะเนี่ยนะ หนุมานสองตัวหรือเปล่านะ ดูเอาว่าสุดยอดศิลปะนะอันนี้คือต้องบอกเลยว่าเป็นสุดยอดศิลปะจริงๆ แกะได้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะแกะได้ค่อนข้างจะละเอียด ละเมียดละไมสวยงามนะวิจิตรศิลป์นี่คือต้องบอกก่อนแล้วว่า โคตรโคตรเลยนะโคตรโคตรเลย ทุกชิ้นนะไม่หักไม่ซ่อมนะพี่นะถ้าเกิดมีหักมีซ่อมเดี๋ยวผมแจ้งนะ อย่างเงี้ยไม่ทราบที่นะ บ้านคนรวยนะฮะไม่อย่างนี้ไม่ได้มีที่บ้านคนธรรมดานะฮะอันนี้บ้านคนรวยนะเจ้าของโรงสีเลยนะ รู้จักกันมานานแล้วบางคนถามว่าเฮ้ยเจ้าของโรงสีแล้วมาขายผ้าให้มึงอะจริงๆนะพี่ ถึงช่วงที่จะต้องซื้อข้าวจริงๆนะเจ้าของโรงสีเนี่ย เอาพระมาขายเป็นล้านๆนะผมบอกก่อนนะ งาแกะทุกชิ้นนะใหญ่ๆนะใหญ่ๆเลย ผมบอกเลยว่าเล็กๆแทบไม่มีเลยวันนี้นะ อันนี้ แกะเป็น อันนี้เป็นเขี้ยวนะฮะ อันนี้เป็นเขี้ยว แกะเป็น นางอะไรสักอย่างนะฮะ เนี่ย นางอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนเป็นพระแม่โพธิ์ศพหรือเปล่า เหมือนเขาถืออะไรอ่ะนะเนี่ยมือเขาถือ นะ แต่มีจานนะเป็นเขี้ยวนะฮะเป็นเขี้ยว อันนี้คือนี่ตำหนิคือตรงนี้แตกนะ คือร้าวนะเขาไม่ได้หมายถึงว่า แตกออกไปนะคือร้าวนะ ดูลักษณะการแกะนะฮะ แกะสวยมากนะแกะสวยมากอันนี้นะ อันนี้เป็นเขี้ยวนะเป็นเขี้ยว ยังสวยเลยนะยังสวย อันนี้ก็แกะเป็นอะไรฤาษี ครุฑเหรอครุฑนั่งฤาษีหรืออะไรสักอย่างนะ เพราะว่าพวกนี้เป็นศิลปะงานเก่า เฮียแกชอบงานะเฮียแกชอบงานะเมื่อก่อนแกเคยซื้องาที่เป็น งาช้างแบบงาคู่นะซื้อไปล้านกว่าบาทนะ ไม่รู้ว่าใครสอยไปแล้วนะไม่รู้ว่าใครสะสอยไปแล้วนะ ดูเอานะพี่นะต้องดูเอานะเพราะว่าบางอย่างผมไม่ได้รู้ว่าเป็นศิลปะที่ไหนอะไรยังไงนะฮะ ต้องซื้อด้วยใจรักจริงๆนะครับที่เป็นงานะแต่ผมบอกเลยว่าเป็นงาแท้ทองคำแท้แน่นอนนะวันนี้ท่านได้เห็นพระแท้ๆเลยนะ นี่เป็นงาแท้ทองแท้แน่นอนนะอย่างนี้นะ ใหญ่ๆนะใหญ่ๆแต่ละองค์นี่คุ้มค่าจริงๆนะ แต่ผมอาจจะตอบช้าหน่อยเพราะว่าถ้าใครถามว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยผมอาจจะตอบช้าเพราะว่า ผมต้องไปดูทุนนะดูทุนผม เพราะพระพวกนี้ต้องจดทุนทีละองค์เลยนะจดทุนทีละองค์เลย อันนี้เป็นเหมือน ฤาษีนะ ฤาษีเดินนะ ใหญ่ๆทุกชิ้นนะ อันนี้เป็นเขี้ยวนะอันนี้เป็นเขี้ยว แกะรูปเสือนะรูปเสือ ดูง่ายๆนะฮะ คือจะบอกว่าเท่าแก่เขาเฮียเขาเนี่ยเวลาที่ซื้อพระเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยแกซื้อฟิตซื้อสายพิจิตร ไอ้พวกไอ้อะไรอะ พวกหลวงพ่อเตียงอะไรเงี้ยเฮียแกซื้อไว้เยอะมาก นะอันนี้ผม เหมือนเป็นสิ่งปากเป็ดอาจารย์เฮงว่า วัดเขาดินน่ะ เนี่ยอาจารย์เฮงวัดเขาดิน อาจารย์เฮงวัดเขาดินนะฮะ ตัวเบ้งๆเลยนี่ดูมือผมนะดูมือผม จันเฮงวัดเขาดิน รับประกันงาแท้ทองแท้นะฮะบอกเลยนะฮะซื้อไปแล้วคุ้มเลยนะ คุณไม่ต้องไปหาที่ไหนวันนี้ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะได้มานะ ชุดนี้ตั้งใจจะเก็บเลยนะเพราะว่าเรารู้ว่าเฮียเขาซื้อดีซื้อแพงนะ อันนี้หนุมานนะถือธงนะถือธง พวกนี้หนุมานถือธงเนี่ยผมตีอย่างเดียวเลยผมตีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเลยนะหนุมานถือธงเนี่ยนะ นี่อันนี้เนี่ยเบบเลยอันนี้นะอันเบลเลอร์เลยนะอันนี้นะ นาคปรกนะคือใช้จำนวนงาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาเลยนะ แล้วก็มีจานนะฮะมีจานนะ ใครที่รักและชื่นชอบในเรื่องของงานเนี่ยผมบอกเลยว่าวันนี้โคตรคุ้ม นะ ถ้าหมดวันนี้ก็คือหมดนะแต่ถ้าอาจจะเหลือเล็กน้อยเนี่ยเดี๋ยวเราวันหลังค่อยเอามาไลฟ์ให้ชมนะ อันนี้ก็เหมือนมีสองต้นนะเหมือนมีสองต้นเนี่ย เหมือนมีสองต้นแต่คนละไซส์นะมีสองต้นแต่คนละไซส์ แล้วแต่ใครชอบฮะ เดี๋ยวต้องดูราคาทีละองค์ อันนี้เป็นท้าวเวทนะ อันนี้เก่าปึ๊กเลย สวยๆเลยนะชุดนี้นะต้องบอกก่อนนะว่าชุดนี้คือสวยจริงๆนะ สวยมากๆอ่ะ นี่อ่ะสิงห์ สิงตะปบเหยื่อนะฮะ ตีได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะ ตีได้เลยแต่อย่างนี้ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะฮะ สวยๆนะฮะ ซื้อทั้งทีนะพี่นะซื้อของดีให้ตัวเองนะผมบอกก่อนนะซื้อทั้งทีซื้อของดีให้ตัวเองนะ อันนี้หลวงปู่ทิมนะ เก่านะฮะเห็นง่ายอย่างนี้นะต้องบอกก่อนว่าเก่าบางคนดูเป็นเรซินเลยด้วยซ้ำนะ แต่มันมีจุดดูนะมันมีจุดดูซึ่งเราไม่สามารถสอนกันได้นะพี่นะนอกจากพี่ต้องเคยโดนเรซินมาก่อน <laughs> เอาเรื่องจริง ผมก็เคยโดนเรซินมาก่อนนะฮะเคยโดนเรซินมาก่อนจนถึงรู้ว่าเอ้ยอย่างเงี้ยมันคืองานะฮะ แล้วก็เคยดูงาเป็นเรซินหมายถึงว่าตอนที่เล่นพระใหม่ๆเลยนะ เคยดูงาเป็นเรซินนะแยกไม่ออกตอนนั้นนะฮะ พอหลังๆอ่ะพอเราแยกออกแล้วเรารู้เลย ผมนี่ต้องเผาต้องหักด้วยนะแล้วก็หักชิ้นงาออกมาดูนะฮะ จิ้งจกนะหลวงปู่นาย วันนี้อาจจะเหลืองหน่อยนะวันนี้เหลืองนิดนึงนะในช่องของผมเนี่ยเพราะว่าเต็มไปด้วยพระเลี่ยมทองคำนะ พวกนี้งาเก่านะงาเก่าเรียกงาน้ำนมอะ งานมข้นตัวนี้นะอิน คุณดูนะอินเนี่ยพี่ดูตรงเอียงอีกที่ผมเอียงไว้เนี่ยเอียงไว้เพื่อให้ดูว่า เขาใช้งาเต็มนะเขาใช้งาเต็มนะคืออินนี่ คือตัวใหญ่เลยนะตัวใหญ่เลยนะ อินก็จะเป็นประเภทแบบเหมือนแบบเครื่องรางทางสายเหนือนะ แต่อันนี้คือถ้าใครชอบหรือว่าชื่นชอบเนี่ยสามารถเก็บได้หมดนะ เพราะเฮียแกเนี่ยเขาชอบแบบลักษณะของพระที่เป็นงาอยู่แล้วนะ พิมพ์นิยมบีนะพิมพ์นิยมบี พิมพ์นิยมบีนะ พิมพ์นิยมบีนะเลี่ยมทองคำนะ นะพิมพ์นิยมบี เนื้ออย่างกับทองคำเลยนะฮะ เนี่ยท้าวเวสนะองค์นี้ไม่ใหญ่นะองค์นี้ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่มากนะ ขนาดพระทุกองค์นี่คือขนาดห้อยคอนะขนาดห้อยคอได้นะ อันนี้เป็นพระกิ่งอันนี้ผมไม่รู้ที่นะ ไม่รู้ที่จริงๆนะเฮียให้มายังไงก็ได้อย่างนั้นนะ ดีราคาชุดนี้ก็หนักที่สุดนะหนักที่สุดตั้งแต่ผมเหมาผ้ามาเนี่ย ชุดนี้หนักที่สุดในชีวิตของผมแล้วนะ เขี้ยวเสือนะฮะเขี้ยวเสือ ดูนะฮะ จะมองว่าใช้ทองบางนะพี่ดูนะทองเนี่ยเขาแกะนะฮะเนี่ยเขาแกะลึกๆเลยนะเนี่ยทองเขาแกะลึก อันนี้เป็นเขี้ยวเสือนะฮะเป็นเขี้ยวเสือ นะ ไปถึงก็ไปคล้องไปใช้ไปใส่ได้เลยนะฮะหลวงพ่อปานนะอย่างนี้นะเป็นศิลปะหลวงพ่อปาน สวยๆเลยนะ อยู่ในกระเช้าทองคำแท้นะฮะ เหรียญนะหลวงพ่อฉุยนะ ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะฮะ ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะทองคำหรือเปล่านะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะฮะ อันนี้นะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะขออนุญาตนะเสียงหมาที่บ้านเห่านะเนื่องจากมีคนเดินเข้ามา ขออนุญาตเสียงดังหน่อยนะฮะ หลวงพ่อเดิม นะอันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะ นี่ ต่อไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อพักนะอันนี้เป็นหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะเป็นหลวงพ่อพัก2497นะ2497นะ2497นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เขี้ยวนะเป็นเขี้ยวเสือนะเป็นเพชรกลับนะ ก็คือปกติเราจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยอยู่ตรงนี้นะที่นี่ก็จะเป็นเพชรกลับก็คือเหลียวหลัง นะเขาเรียกเพชรกลับนะ ก็จะมีความหมายก็คือตีกลับนะตีกลับ นะ อันนี้คืออยู่ในกระเช้าที่เป็นทองคำแท้ๆเลยนะ ทุกอย่างในที่ผมพูดเนี่ยคือมันเป็นทองคำแท้ทั้งหมดนะแล้วเป็นงาแท้ทั้งหมดนะ อันนี้นะเป็นทองคำแท้แล้วเป็นงาแท้ทั้งหมดนะ มีคนเข้ามาดูพระที่บ้านแต่เช้าเลยนะ อันนี้หลวงปู่ทิมนะหลวงปู่ทิม นี่อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะ วัดระหารไร่นะหลวงปู่ทิมนะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมเลี่ยมทองคำแท้ๆนะพี่นะ อาจจะมีเสียงดังบ้างนะต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ไลฟ์ในห้องแล้วนะทุกวันในไลฟ์นอกบ้านอยู่นะละไม่ได้ไลฟ์ในบ้านนี่แหละแต่ว่าไลฟ์นอกห้องที่ว่าเคยไลฟ์นะ พอดีมีโต๊ะไลฟ์2ตัวแล้วนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะสองหน้านะ นี่เลี่ยมทองคำแท้ๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อท่านเขียวนะ ผมไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะพี่นะถ้าเป็นเนื้อทองคำก็ยินดีด้วยนะเพราะว่า คือมันเกินที่ผมจะเข้าไปดูได้นะผมไม่ได้แงะนะไม่ได้แงะไม่ได้แกะนะผมขายแบบนี้เลยนะ นี่นะหลวงพ่อท่านเขียวนะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อกลั่งนะหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะอันนี้เป็นเนื้อเงินนะ เป็นเนื้อเงินแล้วก็เป็นหน้ากากทองคำนะ เป็นเนื้อเงินด้วยแล้วก็หน้ากากทองคำด้วยนะฮะ สวยๆเลยนะ เป็นหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะ โคตรคุ้มเลยนะพี่นะอันนี้นะได้ทั้ง หน้ากากทองคำแล้วก็ทองคำแท้ที่อยู่ด้วยที่อยู่ในองค์พระนะอันนี้ก็เป็นหน้ากากทองคำนะ อันนี้น่าจะเป็นพระ ประมาณว่าหลวงพ่อโสธรหรือเปล่านะหลวงพ่อโสธรนะ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำเลี่ยมทองนะ นี่นะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวด นี่ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะ เลี่ยมทองคำนะเนื้อทองแดงรมดำนะ อันนี้จะเป็นเขี้ยวเสือนะนี่ จานชัดเจนนะจานเต็มนะจานเต็มเลยนะ อันนี้จานเต็มเลย สวยๆเลยนะ โอ้นี้ก็จะเป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะฮะอันนี้เป็นเลี่ยมทองคำแท้ทุกใบนะพี่นะ อันนี้มีจานสวยๆเลยนะนี่นะ คุ้มค่าแล้วพี่นะคุ้มค่าแล้วนะห่วงหนาๆนะห่วงหนาๆบางคนเอ้ยกลัวไม่ใช่ทองนะผมบอกก่อนผมที่ต้องกลัวไม่ใช่ทองนะเพราะผมต้องซื้อราคาเต็มเข้ามาจ่ายเขาไปแล้วนะพี่นะ จ่ายเขาไปแล้วคนที่น่ากลัวที่สุดคือผมนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ทองคำแท้หรือว่าอะไรเนี่ยคนที่เสียตังค์ก่อนเลยนะคือผมนะ เพราะฉะนั้นทุกท่านมั่นใจได้นะเวลาที่ผมจะเอาพระมาเนี่ยรับรองนะได้เลยว่าเป็นทองคำแท้หมดนะ อันนี้หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะเป็นเนื้อเงินนะ แล้วก็เป็นหน้าทองคำนะหน้าทองคำนะเป็นเนื้อเงินหน้าทองคำวันนี้ที่มีอะไรที่เกี่ยวกับทองคำเนี่ยผมก็จะลงวันนี้เลยนะ อันนี้หลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิม เป็นหน้ากากทองคำนะแล้วเป็นเนื้อเงินนะ วันนี้ดูกันให้จุใจนะพี่นะดูกันให้จุใจ พระเครื่องแบบนี้ไม่ใช่ว่าตรงไหนก็มีมาให้ทุกท่านได้เห็นนะบอกก่อนนะ ไม่ใช่มีมาให้ทุกท่านได้เห็นได้ง่ายนะ พ่อจงนะของพ่อจง เนื้อเงินนะแล้วดูนะฮะลงยาเนี่ยอย่ามองว่าใหม่นะฮะ เก่ามากนะฮะเนี่ยเก่ามากทุกเหรียญนะฮะทุกเหรียญ บางคนจะมองว่าเอ๊ะใหม่ๆนะไม่ใช่นะฮะอย่างนี้นะฮะเนี่ย เก่าๆจริงๆนะเก่าๆจริงๆพระที่เขาเล่นหากันเป็นสากลนะฮะอันนี้จอบ นะมีหลวงพ่อเงินมา2 องค์นะอันนี้เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลังดูง่ายๆหลังดูสวยเลยนะ เห็นนะ อ่ะอีกองค์หนึ่ง องค์สุดท้ายแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อเงินนะพิมพ์ขี้ตาสามชายนะฮะ สวยๆใสๆเลยนะเนื้อหาดูค่อนข้างที่จะง่ายนะ วันนี้มีแต่พระเลี่ยมทองเยอะไปหน่อยนะเยอะเยอะเลยนะเยอะเลยเผื่อทุกท่านจะได้เลือกชมนะเพราะว่าผมขายได้อยู่แล้วนะพระเลี่ยมทองเนี่ยนะ อ่ะเอาเป็นว่าใครสนใจนะพระเครื่องชุดนี้นะอยากมีพระเลี่ยมทองใส่นะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะ สักองค์หนึ่งอยากมีพระ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะสักองค์หนึ่งก็สามารถติดต่อเพชรพิจิตรได้ 0954560298 นะผมนะใครสนใจพระเครื่องชุดนี้ก็ติดต่อผมเพชรพิจิตรนะรายละเอียดเนี่ยผมลงไว้ด้านล่างเลยนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ